ปลา
มาครับพี่น้องมื้อนี้ซิดเบ็ดครับ ปลามาแล้วครับปลาแบดปลาแบด มากับพานลีครับ มาลุ้นครับว่าจะกินหรือไม่กินครับเนี่ย เอาปลาหมูเป็นจังซั่น
หาเอ้ย
โอ้ยผ่านเนี่ย ครับบรรยากาศ คลองหน่อยๆครับอยู่เกาหลีครับเนี่ย ปลากา ปลาตะเพียน นี่ครับ พ่อได้อยากได้กินอยู่ครับ
มันมาเลยสิ หันดึงแล้วดึงแล้ว
ดึงแล้ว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 ติด เรียบร้อยครับเนี่ยมา ปลาปลาหยังปลากาครับเนี่ยเดี๋ยวเบิ่ง
หน่อยหน่อย
เออ ปลากาครับพี่น้องเลย มาอีกแล้วครับ เตรียมที่สิบแล้วเนี่ย
วัดครับวัด ยังดีครับ ระเบียบเนี่ย
ปลากาปลากา ปลากาครับพี่น้อง โอ้ บรรยากาศโคตรดีมื้อนี้ เอา ถือโทรศัพท์ไปนะหันนะ
นะครับญาติ เสียบยาให้น้ำเนี่ย ได้ใบ
เนี่ยอยู่ใส่วันนี้
อยู่ข้างล่าง เอา
มา โอ้ยเสียบรถเอา
เอาดินดินเอาดินดิน
ผ้าถุงมือแม่
เออเอากันนะเอา
เอาถือโทรศัพท์ อ่าครับพี่น้อง
ดินดิน
เนี่ยขี่กระเดียนครับเนี่ย
ขุดเองมี
ขุดเอง
อยากได้ตัวน้อยๆคือบอกกัน
บ่ได้ซื้อ ตัวนี้ก็เด็ดตัว
เด็ดอยู่มันเกิด เดือนมีเด็ดเด็ด
โอ้นี่ขั้นไม่ไฟครับเนี่ย <laughs> เงาโหดสุดใจ
จำนี้นะ
มันดวง
กัดบ่ขาด
ว่ามีดมานำเนาะ มีด เป็นตับเป็นตับในกระเป๋าไอ้ เบิ่งอีกครับพี่น้องเนี่ยอ้าว ฮึบ มันหล่นครับ ดึงวะนะ
บัว
เลียนใส่แล้วเลียนใส่แล้วไปแล้วดึงอุ๊บ เรียบร้อยครับพี่น้องปลากาครับโอ้ยกินไว้เถอะวะ
อยากฉีดเนี่ยบัดนี้
โอ้กินไว้กินไว้ ปะ พาดหลีจากหน้าซุ้มเสียงก็มันตรงนี้นะ
เอา
พาดหลีไหม
ใช่
เดี๋ยวอยากเวียดอยู่
ว่าไงเนี่ย
อ่าปากกา อ๋ออ๋ออ๋อ
บัวแม่มเลย เออบ่บ่ยากบ่ยาก บ่มีบ่เลิกปานใด
พานหลีครับจากหน้าซุ้มเสียง
เมียเก่าเนี่ยนะครับ
อุดรธานี
โอ้ย
ใจเวียดอยากจังได๋บัดนี้อยากเวียดบ่เป็นเด้
อ้าปาก
เดี๋ยวไอ้ยักให้ เดี๋ยวสตอ
ตอดบ่ได้วะ
เรียนบ่เรียนบ่
เป็นขาวๆ เรื่องนี้ที่ผม
ขั้นไม้ไผ่ครับเนี่ย บ่ลงซ้ำ ลงบ่
เรียบเลย
อ๋อมิดซีรีเลยบัดนี้งวดนี้
หลังแล้ว เดี๋ยวมา
ตีน้ำตีน้ำ
โอ้ยบ่มีอะไร
<laughs> มันสั่นโพดน่ะนะเชือกไหมจาก เงียมาหาป้อมไหม มันต้องลงเร็วกว่านั้น เออ เปลี่ยนเงียเปลี่ยนเงีย
อ๋อเนี่ย